พี่น้องครับชั่วโมงนี้ครับห้าเดือน
นี่ลองดู
ห้าวันสองเมตรเจ็ดสิบครับพี่น้อง โอ้ชั่วโมงนี้เสียงดังแล้วตอนนี้แม่เสียงดังมาแล้วโอ้โหไม่เหนื่อยเลยเห็นไหมไม่ร้อนด้วย
ใช่สบาย เออ
ไม่ร้อนนะไม่เหนื่อย
เห็นไหม นี่คือผลงานนี่คือผลงานดังนั้นที่พูดอ่ะอยากให้พี่น้องปลูกอ้อยอ่ะได้อย่างนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วลงทุนมันได้อย่างนี้แล้วมันหายเหนื่อยนี่คือเครื่องวัดเนี่ยสูสีเครื่องวัดนะเห็นไหมถ้าจากในรูปเนี่ยมัน
ครับ
แป๊บเดียวใกล้
อาจจะเล็กแต่ถ้าพี่น้องรู้จัก เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบของผมเนี่ย <laughs> จะจะรู้ว่ามันไม่ธรรมดาแต่ถ้าผมมาวัดเห็นไหมฮะนะ จะเริ่มใหญ่หน่อยๆนะฮะเห็นไหมฮะ อ่าเห็นชัดเจนนะฮะจะเริ่มใหญ่ละอย่างเงี้ยพอเรามีแปลงที่สองเราเอาคัดอย่างเงี้ยไปปลูกถ้าเราคัดอย่างเงี้ยไปปลูกเราอาจจะคัดไปเยอะปลูกสักไร่สองไร่เพื่อสร้างพันธุ์ที่ดีพอเราได้พันธุ์ที่ดีปุ๊บเนี่ยเราจะปลูกร้อยไร่พันไร่ก็ได้ปัญหาพวกโรคพวกราพวกนี้จะไม่เกิดนะฮะอันนี้ก็ ใช่ตัวนั้นแหละอืมอาจจะต้องใช้คาร์โบซัลแฟนเนาะคาร์โบซัลแฟนบวกกับคายาฆ่าเชื้อรา
ครับ ครับ
สองอย่างรวมกันให้ฉีดช่วงเย็นๆประมาณสักหกโมงครึ่งถึงทุ่มเนี้ยจะดีที่สุดครับเพราะว่าช่วงนั้นนะพวกเชื้อราพวกกับแมลงอ่ะมันกำลังมานะฮะพวกนี้ก็จะกำจัดได้อาจจะเหนื่อยแค่ปีแรกมันเหนื่อยแค่การติดกระดุมเม็ดแรกถ้าเราสามารถติดกระดุมเม็ดแรกสำคัญแล้วสำเร็จแล้วนะครับพี่น้องเม็ดที่สองเม็ดที่สามไม่เป็นไร
ครับ ใช่
อุณหภูมิกล้องตัวใหญ่ตัดไปนะคะ แป๊บหนึ่ง
จริงๆแล้วอ้อยนะครับถ้าระบบของผู้จัดการมันแล้วเนี่ย
เครื่องร้อนจี
ใช้เวลานะฮะเหนื่อยเต็มที่นะครับ ผมว่านะ ห้าเดือน นะหรือหกเดือนจบจบงานละจบงานละนั่นหมายความว่า งานเขาให้เราทำงานหนึ่งปีคือสิบสองเดือนแต่เราทำงานจริงๆแล้วเนี่ย แค่หกเดือนน่ะจบละ
ครับ
ถ้าใครทำงานอ้อยถึงหกเดือนน่ะหนึ่งไร่สามสิบตันน่ะเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก เป็นเรื่องเล็กน้อยมากพี่น้องนะช่วงเล็กๆอ่ะ อ้อยนะครับระบบของผู้จัดการมันนะถ้าน้ำไม่ถึงนะฉีดไปอ่ะเหมือนฉีดเอาอะไรอ่ะ มันได้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันโตมันโตนิดนึงนะแต่ถ้าเราไปเทียบกับข้างไร่ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ถ้าเทียบของแปลงเราเอง เหมือนจะไม่โตเพราะอะไรเราดูบ่อยเราอาจจะดูไม่ละเอียดแต่ถ้าว่าใช้ระบบของผู้จัดการมันเนี่ยนะไปเรื่อยพอมันได้ฝุ่นมาปุ๊บเดี๋ยวแม่ตอนแรกมันมันโหดไหม แต่ตรงเนี้ยเห็นไหม อ่ะเอก
ครับ
แต่ตรงเนี้ยมันเริ่มยืดเห็นไหมเริ่มยืดยังไงเนี่ยเนี่ยเริ่มทอดปล้องไหม
เขาต้องขึ้น
ตอนนี้สิบสองเซนอะไรไหม เนี่ยเริ่มยืดละนะเริ่มเริ่มทอดปล้องเดี๋ยวเขาจะมาทอดอีกทีนึงตอนไหนครับตอนที่ฝนตอนแรกเอ๊ะมันเหมือนไม่ได้เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ว่าอ้อยเป็นช่วงหนึ่งที่จังหวะที่ว่าอาจจะได้แบบพันธุ์ค่อนข้างจะดีแล้วมาปลูก
ครับ ครับ
มันจะโตผิดกัน แต่ตรงนี้ บอกบอกไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีในแนวในเกรดของผมนะ แต่ถ้าเป็นของพี่น้องโอ้โหโอ้โหแล้วนะบางคนเห็นไปเห็นอ้อยอย่างนี้โอ้โหแล้วนะ
ใช่ ครับ
แต่ของผมว่า แค่แค่พอดูได้เฉยๆนะ
ครับ
ของผมนี่เป็นคนที่เกรดแข็งนะครับไม่ใช่ว่าเกรดกระจอกง่อยๆนะ ผมผมพรีเมียมเกรดนะพี่น้องนะ เห็นไหม บางคนนี่ยิ้มแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยไหมอ้อยห้าเดือนห้าวันได้ขนาดเนี้ยไหมอันนี้อ้อยเข้าโรงงานแล้วนะหนึ่งโรงงานทั้งนั้นนะอ้อยโรงงานนั้นนะเห็นไหม อ้อยโรงงานนั้นนะเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะถ้าโรงงานปล่อยเงินเกี้ยวให้กับแปลงอย่างเงี้ยนะโรงงานยิ้มหวานแล้วทำไมอ่ะตัวเลขเป็นบวกไม่ต้องขอผ่อนเที่ยวต่อไปเท่าแก่เที่ยวหน้านะอืมเนี่ยไหม อย่างเงี้ยได้แน่นอนนะดูดูชั่วโมงนี้ห้าเดือนใช่ไหม ห้าเดือนอ่าผมให้ดูนะ ห้าเดือนนะ เดี๋ยวเอางี้เลย นี่ห้าห้าเดือน
ห้าเดือนเป็นนะครับ
ห้าเดือนผลประกอบการ
เอาลงดีเลยนะครับ
ลงดินแล้วครับ
ครับโอเค
ผลประกอบการเม็ดห้าสิบพี่น้องเห็นไหมฮะ เม็ดห้าสิบแล้วเห็นไหม ถ้าน้ำถึงอะไรถึงนะผมให้เฉลี่ยเลยเม็ดห้าสิบห้าเดือนเม็ดห้าสิบห้าเดือนเม็ดห้าสิบ ปีมีกี่เดือน
สิบสองค่ะ
สิบสองเดือนครับ
สิบสองเดือนคูณเม็ดห้าสิบสามเมตร สามเมตรเอาแค่สองกิโลพอเห็นไหมฮะ ลำหนึ่งสองโลได้อยู่แล้วจะได้หรือผู้การอ่ะก็ขอเครื่องวัดอีกทีนึงนะ
นี่ครับ
นะ ดูดิ มันสูสีเครื่องวัดนะ
ครับ
นะ นะ ถ้าพี่น้องไม่เชื่อพี่น้องลองไปหา เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบที่ยกที่ชูสองนิ้วมาดูนะแล้วพี่น้องจะรู้ว่าโอ้โหมันเป็นอย่างนี้เองเว้ยนี่มันเป็นอย่างนี้ เนี่ย ดังนั้นทุกอย่างที่ทำอ่ะ เราจะเห็นภาพก่อนแล้วเราเดินตามภาพ
ครับ
นะเดินตามจินตนาการเห็นไหมฮะ ถ้ามองอย่างเงี้ยมองไม่ออกมันเล็ก แต่ถ้ามันมีเครื่องวัดปุ๊บมันจะเริ่มเข้าใจแล้วเออจริงป่ะ เนาะแล้วก็พี่น้องก็มาอนุมานเอาว่าอ้อยห้าเดือนนะห้าวันเท่ากับเครื่องวัดแล้วสูงอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบ
ไม่ห้าสิบ
ที่ผ่านมาห้าเดือนนะทำงานหลายอย่างไหนจะต้องโต ใช้เวลาประมาณเดือนนึงไหนจะต้องสร้างใบลำต้นนู่นนั่นนี่ขยายหน่อสะไดโอ้โหงานเยอะมาก
ครับ ใช่ครับ
หลังจากนี้อีกเดือนเดียว
ครับ
นะจะเข้าเดือนที่หกใช่ไหม
ครับ
พอเดือนที่หกอะไรก็คือครับฝนมาครับฝนมาปีนี้ ได้ทราบข่าวว่าจะได้ฝนเต็มๆประมาณสี่เดือน
ครับ
นะเริ่มจากเดือนไหนเริ่มจากผมให้แล้วมิถุนามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา รวมแล้วประมาณสี่เดือนถึงสี่เดือนครึ่ง
นี่พี่วินก็จะได้สบายขึ้นเนาะพี่วินพี่ปนันโอเค
สบายแล้วครับพี่บินอีกอีกเดือนเดียวพี่บินตกงานแล้ว
เนี่ยแต่ไหนเขาจะสู้โรคที่ผู้การบอกเนี่ยค่ะเขาจะเป็นดำๆอย่างนี้ใช่ไหมคะอาการเขา
นะ ใช่ ใช่ แล้วประกอบกับถ้าว่าฝนมาพวกโรคพวกนี้มันก็เบาลงเพราะว่า
อื ม
กองทัพหลวงมาช่วยประกอบกับเดี๋ยวอีกสามสี่เที่ยวเนี้ยที่ที่เหลือเนี้ยให้พี่วินใช้โคกุพัดอย่างเดียว
ครับ
มันจะได้เก่งโลกมันจะได้ช่วยต้านทานด้วยอ่ะ
ครับ
แต่ใบเขียวมากเลยนะ
แต่ถ้าแอดมินส่องไปดูอ่าแทนกล้องไปตรงนู้น
เห็น
มองไม่เห็นละ
หมวกบังอ่ะ <laughs> โอเคค่ะ
ดำมืดเลยนะเห็นไหม
เห็นเห็นค่ะ
เราจะไปพักร้อนที่นู่นอันนี้อันนี้พักร้อนไม่ไหว
จะได้พักร้อนไหมเนี่ย
นะ
<laughs> นะพี่น้อง
ลุยกันต่อค่ะ
อุ้ย ใบอ้อยบาดหน้านะคะ คือ เห็นแต่ใบแล้วนะพี่น้อง เราเดินเข้าไปนี่ บอกชิดกันแล้ว นี่ระยะเท่าไหร่นะผู้การ ระยะร่องอะระยะปลูก
อ่าเม็ดระยะเออระยะเม็ดใช่ไหมนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดระยะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เม็ดห้าสิบ
นี่นะครับ
เม็ดห้าสิบเม็ดหกสิบนู่น
ครับ
เม็ดแปดสิบปูนู่นรถเม็ดเก้าสิบนู่นเห็นไหม
ฮะ
ครับ
เม็ดแปดสิบเม็ดเก้าสิบนี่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 อ่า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 ในในในเก้าเม็ดเก้าสิบนะเห็นไหมดูจากจากสายน้ำหยด
ไหนเอ่ยเดี๋ยวเราขอเข้าทีละต้นค่ะ อ่า โอเคโอเค แฟนวาง
เลยทีนี้มันหายมาทำไมเท่าไหร่อ่ะปล่อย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 ถือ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  อ่าจาก โอ้โหโดนหนีบ ประมาณเกือบสามสิบพี่น้อง ฝั่งนี้สามสิบฝั่งนู้นสามสิบเท่าไหร่ครับ
หกสิบ
หกสิบหกสิบลบ ลบเอ่อหกสิบลบเอ่อ
เมตรเก้าสิบ
นี่ไงไม่ต้องล็อกเอาแค่นี้
เอาแค่นี้ เอาแค่นี้อ่า
เมตรหนึ่ง
เหลือเม็ดเดียว
อ่า เหลือเม็ดหนึ่ง
ครับ
นะตัวอ้อยกินไป รวมแล้วประมาณสี่สี่สิบห้าฝั่งละสี่สิบห้าสี่ห้าก็เหลือแค่เม็ดหนึ่ง
ครับ
อื
วันนี้
ม
เดี๋ยวปีหน้า บาดหน้าบาดตา
บาดใช่
พี่น้องครับถ้าถ้าเจอผมแล้วมีมีมีแผลที่หน้าไม่ใช่แล้วครับโดนอ้อยบาด
แอดมินโดนไปหลายแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวปีหน้าพี่น้องจากตรงนี้เนาะ จากตรงนี้มันจะมาประมาณนี้เพราะกอมันจะขยายมาอีกอ่า
ขยายมา
และนี่กอขยายมาอีกอ่าอันนี้ปีปีสอง
ครับ
พอปีสามมันขยายมาอีกไปมันก็เข้ามาเร็วมากนะ
อืม
นี่สำคัญมากอืม
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
สู้อีกเดือนเดียวรอฝนนะคะ
พี่น้องสังเกตไหมนี่ไหมนี่หนอหนอหลานออกมาแล้วเห็นไหมอันนี้หนอลูกอันนี้หนอหลาน
ที่เจ๊เนี่ยเนี่ยเนี่ยล่างสุดเนี่ยค่ะ อ่า ที่ประกันให้เห็น
นี่นี่เห็นไหมนี่หนอหลาน
ใช
แล้ว
่
พี่วินลืม
น้ำไม่ได้
<laughs> น่าสงสาร
มันมานะครับแต่
โอ้ยแถวนี้ทั้งแถวเลย
มันมันได้ตรงเนี้ย
น่าอยากขาดใช่ไหม
อ๋อ
ครับแต่ไปไม่ถึงน่า
มันขาดเนาะ
อ๋อน่าจะเป็น
น่าจะโดนหนีบ
น่าจะหนีบหรืออะไรสักอย่างใช่
ไหนเอ่ยเราลองดูดิ
ดังนั้นฝากพี่น้องด้วยนะครับว่าพยายามไล่ดูทุกอ่าทุกร่องบางครั้งเนี่ยอ้อยหนาปุ๊บมัน
อ๋อ อ๋อแล้วตรงนี้เป็นจุดที่แน่น
เป็นอย่างเงี้ย ใช่มันแน่น
นี่นี่นี่ผู้การบอกว่าให้มองทึบเลย
เพราะว่าพอพี่พี่บินอาจจะเดินมาถึงนี้ปุ๊บ โอ้ยงามพอแล้วจังนู้นไม่นามเพราะอะไร
ใช่
พี่น้องมาดูอ่ะมาดูมาดู
ค่ะค่ะ
ที่น้ำถึงโอ้โหพี่น้องดูที่น้ำถึง
ใช่
น้ำถึง
มันกลายเป็นป่าอ้อยเห็นไหมฮะอ้อยกับน้ำเป็นของคู่กันถ้าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆเปิดทีละใบ
กล้องดูกล้องดู
เดี๋ยวนะครับ
นะเห็นไหมฮะ
ใจเย็นค่ะ
ดูดูนะฮะเห็นไหมฮะ
ฮะ
มันจะดกมาก <laughs> มันจะโอ้โหอุตสาหกรรมเกิดขึ้นแล้ว
โอ้โห ต้องรอเขาขึ้นสูงอาจจะเห็นชัดเจน
อ่า ดังนั้นแล้วเนี่ยผมอยากให้พี่น้องตั้งสติมันเห็นไหมตอนแรกเห็นไหม
โอ้โห
สู้เหมือนกัน
ใช่
พอน้ำตอนแรกเขาเป็นโรคเห็นไหมเป็นโรค
ค่ะ เป็นโรค
เป็นโรคแต่พอเขา
ฉีด
ได้
ได้น้ำ
ได้น้ำด้วยแล้วก็
ได้ฮอร์โมน
ใช้ฮอร์โมนแล้วก็ใช้ตัว
ไปเรื่อยไปเรื่อย ไปเรื่อย
เพิ่มพวกนั้นเห็นไหม
อ่
ครับ
ข้างบนเริ่มหายเริ่มหาย
า แล้วก็ฉีดยาป้องกันไปด้วย
เริ่มดีขึ้นเห็นไหม ใช่เริ่มดีขึ้น
รักษา
เห็นไหม
ไหมคะ
น้ำถึงแล้วก็ตรงเนี้ยเหมือนว่าพันอ้อยจะไม่มีปัญหาเรื่องโรค
ครับ
คล้ายๆว่าจังหวะที่ว่าอ้อยอ้อยจังหวะดี
สมบูรณ์
แล้วก็สมบูรณ์เนาะ โดนคัดโดน cassava ไปเยอะว่า
นี่คือความสูงแหละขออนุญาตยืนก่อนได้ไหมคะเพราะกล้องนี้ไม่เห็นค่ะ
อายืนไม่ได้
ตอนที่ผู้การมีแรงล้นเหลือค่ะ
พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
เดี๋ยวผมโยกให้กันนะครับ
ต้องมีสองเมตรห้าสิบแล้วพี่น้องชั่วโมงนี้
อ่า เพราะว่าเห็นแต่ใบอ้อย
อ่าพี่น้องครับดูนะฮะดูนะฮะผมต้องดูว่า
โอ้โหเดี๋ยวไปดูนะ
อ้าว
นะครับเดี๋ยวผม
ต้องโยกเลยเหรอเกษตรเอก
ครับ
โอ้โห จริงๆด้วยนะ
เอาเอกเอกไปรอข้างล่าง
ดูดิดูดิ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ระวังระวังล้ม ระวังล้ม
ปึ๊บปึ๊บอะไรครับ
นี่
โอ้โห
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนี้คือจะวัดความสูงเขาใช่ไหม
อันนี้ลงมา ลงมาปึ๊บ
จากหางปลาทูเหรอ
ลงมา
หางปลาทู
ปึ๊บ
เดี๋ยวนะพี่น้อง
ห้าเดือน
ปล่อยไปได้ไหมครับโอเคสองเมตรสามสิบแล้ว
อืม
โอ้โหสองเมตรสามสิบแล้วพี่น้อง
สองเมตรห้าสิบแล้วสองเมตรเจ็ดสิบ
สองเมตรเจ็ดสิบพี่น้องครับชั่วโมงนี้ครับห้าเดือน
นี่ลองดู
ห้าวันสองเมตรเจ็ดสิบครับพี่น้องดังนั้นหัวใจแรกคือถ้าพี่น้อง
อ้อยได้
ทำตามระบบคือหนึ่ง เราไปคัดพันธุ์อ้อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ที่สมบูรณ์อย่างนี้ปลอดโรคปลอดแมลงเนาะ
ค่ะ
แล้วเอามาปลูก
ครับ
ปรุงดินถึงเนาะปรุงดินก็ด้วย cassava เม็ดหรือว่าใช้ควิกปรุงดินปรุงดินเสร็จปุ๊บฉีดตามโปรแกรมที่เราให้ไปเลยเนี่ย
ครับ
ห้าเดือนมันจะได้อย่างนี้หมดเลยแต่น้ำต้องดี
ใช่ครับ
อยากได้นะอยากได้อ้อยดีน้ำต้องดี
ต้องถึงต้องดี
แต่ถ้าไม่มีน้ำก็ต้องอาศัยเทวดาก็ฉีดสะสมไปเรื่อย
ครับ
และมาลุ้นเอาว่าปีนี้ฝนฝนมากี่เดือน
ถ้ามองกลับกันผู้การสมมุติว่าอ่ะฝั่งฝั่งที่เขาเตี้ยเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยคือระบบเทวดาที่เขาฉีดสะสม
ใช่
อืม
ถ้าเขาได้ฝนเขาก็จะได้สภาพ
โตยังกล้ากระโดดอย่างนี้เลย
ด้านนี้เลยอ๋อ
ครับ
ถ้า ระบบน้ำเออระบบเทวดาก่อน
ค่ะ ค่ะ
งบน้อย
ครับเดี๋ยวผมถือ
แต่ว่าอยากจะปลูก
ครับ
ก็ฉีดไปเรื่อยๆฉีดไปเรื่อยๆฉีดแบบ ฉีดฉีดแบบแบบเหมือนโดนหลอก
ครับ
ฉีดไปเรื่อยๆแต่พอฝนมา สามเดือน เขาจะโตอ่ะสามเดือนอ่ะอย่างน้อยเม็ดห้าสิบ
ครับ
แล้วกว่าโรงโรงงานจะเปิดอีก จะได้อีกเท่าไหร่
ค่อยโตโตอีก
จะได้อีก เม็ดนึง
เมตรหนึ่ง
บวกของเก่าอีกขี้หมูขี้หมาท่านได้ละอ้อยเข้าโรงงานละสามเมตร
สามเมตร
อ่าสามเมตรผมให้เลยขี้หมูขี้หมาต้องมีสิบห้าถึงยี่สิบตันต่อไร่
ครับ
นั่นคือระบบอะไรเทวดา อาศัยน้ำฟ้าน้ำฝนอืม
ครับ
นะครับผม
ค่ะ คือถ้าเขาตาม step ปุ๊บห้าเดือนห้าวัน ขนาดนี้ถือว่ายังไงคะผู้การ
ถือว่าดี
โอ้โ
เดี๋ยว
ดีเลยโอ้ชั่วโมงนี้เสียงดังแล้วตอนนี้
ห
ใช่สบาย
เห็นไหมเสียงดังมาแล้วโอ้โหไม่เหนื่อยเลยเห็นไหมไม่ร้อนด้วยเห็นไหม
เออ
ไม่ร้อนนะไม่เหนื่อย
นี่คือผลงานนี่คือผลงานดังนั้นที่พูดอ่ะอยากให้พี่น้องเนี่ยนะที่ปลูกอ้อยอ่ะได้อย่างนี้
ค่ะ อุ้ย
ครับ
แล้วลงทุนน่ะมันได้อย่างนี้แล้วมันหายเหนื่อย
ทำไมต้องคัด
นะ
ทำไมต้องฉีด
ทำไมต้องคัดทำไมทำอะไรแล้วนะชิดแล้วนักนะ
ใช่
นี่อย่างนี้
ถ้าเป็นไปได้ช่วงเล็กอยากให้ฉีดด้วยเป้ แต่ถ้า
ใช่
แต่
ไม่มีแรงงานแรงงานไม่พอ
อันนี้ยังไม่ได้ฝนทุกวันผมว่ามันยืด
ใช้โดรนก็ได้หรือใช้รถ
นี่พี่น้อง
ผมว่ามัน
ไถ
อัน
อันนี้ยังไม่ได้ฝนนะแต่อันนี้ตรงนี้ตรงนี้น้ำมันน้ำมันเยอะจัดนะ
อันนี้ยังไม่นี่นะครับ ครับ โอ้โห
สิบแปดเซนยังไม่เจอฝน
ครับ
ช่วงเล็กใช้สะพายเป้ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีแรงงาน
ใช่ ถ้าโตอย่างเงี้ยถ้าโตอย่างเงี้ยไม่มีแรงงานก็ใช้โดรนก็ได้แต่ถ้าจะใช้โดรนจริงๆอ่ะผมขอให้ใช้ตามโดสที่เราแนะนำอย่าไปใช้โดสที่โดรนแนะน
ครับ
คือโดสประมาณยังไงคะ
ำยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรปุ๋ยยาของผู้จัดการมันใช้แค่ยี่สิบซีซี ต่อน้ำมายี่สิบลิตรจะลากสายจะเป้หรือว่าจะปากพ่นหรือจะแล้วแต่ความหมายคืออย่างว่าเป้เนี้ย
ครับ
ค่ะ
หรือว่าน้ำที่เขาจะผสมเนี่ยผสมน้ำเนี่ยยี่สิบลิตร
ค่ะ ค่ะ
ต่อปุ๋ยผมยี่สิบซีซีตามนั้นไม่ใช่น้ำยี่สิบไปใส่ปุ๋ยปุ๋ยผมสี่สิบห้าสิบเป็นร้อยผิด มันจะได้รับ ธาตุอาหารเยอะเกินทำให้พืชน็อกเหมือนว่าเรากินพริกทีเดียวสามช้อนเนี่ยเราน็อก
อัตราหนึ่งต่อหนึ่ง
ถ้าไม่เข้าใจโทรมาถาม
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สองหรืออ่านเอกสารที่ให้ไปสักสองรอบ พื้นฐานความรู้ของท่านพอมีอยู่แล้วพี่น้องก็จะเข้าใจ
แล้วเห็นอะไรลอกอะไรไว้เหรอ ตอนที่กล้องดับ
ให้ดู
<laughs> กล้องดับไป
ให้ดูครับพี่น้องพี่น้องครับนี่ครับ
เครื่องวัดอะ
<laughs> เครื่องวัดเครื่องวัด
ขอหน่อยค่ะ
นี่เครื่องวัด
พี่น้องทาง YouTube ขอ
เดี๋ยวนะ
นี่เครื่องวัดโอ้โหเท่ากับเครื่องวัดแล้ว
หน่อยอ่า
สี่ห้าเล่มเนี้ย
ห้าเดือนห้าวันนะพี่น้อง
ใช่ เนี่ย สิบโลแล้วเนี่ย
ที่ผ่านมาน้องก็เจอศึกหนักนะมีมีโรคด้วยนะ
เนี่ย
โดนโรคด้วย แต่พอเขาขึ้นไปขึ้นไปเขาก็
ใช่
หายนะคะขึ้นไปขึ้นไปนะคะก็
อืม ดังนั้นแล้ว
ป้องขึ้นไป
น้ำสำคัญมาก อย่าให้น้ำกระจุกแห้งกระจาย <laughs> ไม่ได้นะแปลงแปลงเนี้ยเราต้องเข้าใจว่า คือเอ่อทางพี่เขามีปัญหาเรื่องอ่าเรื่องเวลาเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่เป็นไรเราก็มาให้ความรู้แล้วก็ประคองเอาแล้วก็เดี๋ยวเกษตรเอกก็ไปประสานงาน
ครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่แต่ว่า
วันนี้ก็มาตรวจเนาะ
อันนี้มามาตรวจมาให้ความรู้แต่ภาพโดยรวมของพี่วินของพี่ปนันวันนี้ก็ผมว่าแกยิ้มได้ละ
มาให้ความรู้ ยิ้มได้ยังยิ้ม
ครับ
อ่ายิ้มยิ้มยิ้มได้แล้วเพราะว่าหนึ่งไร่นะหนึ่งไร่สามสิบตันนะชั่วโมงเนี้ย
ได้ยัง ก็ฝากถึงพี่ทั้งสองด้วยนะคะ
ค่าฉีดอีกสักสามเที่ยวไม่เกินสี่เที่ยวอ่ะก็จบละ
ค่ะ ค่ะ
จากนี้ก็ไม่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 มีอะไรแล้วก็แค่รอรอฝนส่วนเรื่องของอ่าปัญหาเรื่องของหญ้าไม่ต้องกลัวละถ้าฝนมานะเขาจะโตอย่างก้าวกระโดด
เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไม่เจอหญ้านะ
ครับ
ออกมายืนเจอแล้วพี่น้อง
คุมหมดแล้วโอ้
คุมหมดแล้วครับ
พี่น้องเราเราลอง
โห จะเอาหญ้าตรงไหนก่อน
อ่าลองลองนึกถึงสภาพความเป็นจริง
ฮะ โอ้โห เดี๋ยวผู้การจะพามุดไปไหน
เดี๋ยวนะ
อ่ะเกษตรเอกเปิดทาง
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องเปิดเลย
โอ้ไม่เปิดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทางนี้
ไม่ต้องเปิดนั่นหมายความว่าถ้าสภาพความเป็นจริงอย่างเงี้ย
เอากล้องตั้งยังไงกันโอเค โอเค
จะกลัวได้ยังไงหญ้า
ใช่ เนี่ยไหนไหนหญ้า
ถ้าหญ้ามันยังขึ้นอยู่มันยังแข็งแรงอยู่นี่ก็ปลูกหญ้าให้ให้วัวกินเลยไม่ต้องกลัวแล้วหญ้าเนี้ยเพราะว่าอะไรครับหญ้ามันจะโตได้มันคือหญ้าคือพืชชนิดหนึ่ง
ครับ
หญ้าหรือพืชเนี่ยมันจะโตได้มันต้องอาศัยแสง ต่อให้มันมีอาหารการกินสมบูรณ์ขึ้นแล้วแต่แต่มันไม่มีแสงในการปรุงอาหารมันก็เป็นหญ้าแบบผอมๆนะ แค่นี้เองอย่ากลัวนะครับอย่ากลัวอย่ากลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ นะจงรู้ซะว่ามันไม่น่ากลัวแล้วหญ้ากับอ้อยใครสูง อ้อย
อ้อย
อ้อยค่ะ
แล้วคุณจะกลัวทำไม
โอ
นะอย่ากลัวครับ
้
ไม่ใช่เอไอเอไอก็อยากซื้อยามาฆ่าหญ้านะ
อ้อยแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้ไม่ต้องเลยนะคะ
ยาคุม
จริงๆจริงๆแล้วถ้าน้องเข้าความอ๋อแต่ผู้การบอกยังไม่ต้องล้อกาบ
ใช่ครับ
ไม่ต้องล็อกครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลา
อืมเพราะมันแรง
เพราะว่ามันแล้งอยู่มันแล้งอยู่ถ้ามันแล้งมันอะไรปุ๊บมันยังช่วยได้อยู่เนาะ
ความชุ่มชื้นเขาได้อยู่
ใช่ใช่เดี๋ยวไปล่าสักหกเดือนก็ได้ปีนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ฝนมา
อืม มันเคส by เคสนะกรณีแล้วก็ปีแต่ละปีไม่เหมือนกันนะคะ
ดีๆครับ อืม
องค์ความรู้ที่ผู้การแนะนำก็ไม่เหมือนกันนะคะ
นะ สบายใจได้นะครับ
ครับ
ให้อัปเดตในแต่ละปีที่ผู้การบอกนะคะปีนี้ขยับไป
ถ้า ถ้าห้าเดือนทั้งแปลงได้อย่างนี้นะ ผมบอกเลยนะแปลงเนี้ยทะลุห้าสิบตันต่อไร่
ครับ
นะถ้าอย่างนี้ทั้งแปลงนะห้าสิบตันต่อไร่เป็นเรื่องกระจอกง่อยสามสิบตันผมไม่พูดถึงแล้วนะ
ใช่ครับ <laughs>
ทำไมอย่างนั้นอ่ะพี่น้องประสบการณ์ครับประสบการณ์สิบสองปีถึงแม้ผมจะเข้าวงการอ้อยนะ อาจจะ ช้า แต่ผมมีพื้นฐานเรื่องของมันสำปะหลังยี่สิบเกือบสามสิบปีนะ ภาคการเกษตรวิชาอื่นผมไม่ก็มีความรู้อยู่ ดังนั้นคนที่มีความรู้พื้นฐานและแล้วเขามาต่อยอดเป็นพืชอื่นเนี่ย
ครับ
มันจะงมไม่ไม่นาน
ใช่ครับ
มันจะงมไม่นานเพราะความลับของพืชชนิดนี้มันไปบอกอีกพืชชนิดหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นเราจึงเข้าใจว่า พืชอ่ะอ้อยอ่ะมันกินอาหารอย่างนี้มันไม่ใช่กินข้าวต้มเกลือ
ครับ
ใช่ไหมเราก็จัดชาบูให้มันกินนี่เป็นอย่างนี้นะ
โอ้โหนะเนี่ยพี่น้อง
เออโอเค
อันนี้รอยแตก รอยเห็นนะครับ มันก็เลย
โอ้โห ดินนะถ้าพี่น้องสังเกตจากสีดินนะคะตรงนี้จะชุ่มหน่อยนะ
อืม
น้ำเขาก็อุดมสมบูรณ์ให้หน่อย
เป็นอย่างนั้น ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเข้าใจกันเราเข้าใจกัน
ค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ
แต่วันนี้ผมว่าพี่วินได้สามสิบตันต่อไร่แกก็ เกินฝันแล้วแกสบายแล้วเพราะว่า
สบายแล้วครับ
ถ้าพี่วินรับชมอยู่นะคะก็
เพราะว่าคุยกันจะผู้การยี่สิบตันนี่ก็ยิ้มแล้ว <laughs> แต่ไม่ได้พี่เอาสักสามสิบนะนะแปลงแรกแปลงแรก
<laughs> ครับ ใช่
ก็ฝากบอกอะไรถึงทั้งพี่วินแล้วก็พี่ปนันมั่งคะสำหรับการมาตรวจครั้งนี้ค่ะ
วันนี้ก็นะพี่ผมให้คะแนนของพี่ทั้งสองประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแปดสิบห้าคะแนนก็ถือว่าเกรดสี่ละผ่านละแปลงนี้ผ่านละก็ถ้าเป็นไปได้นะก็อาจจะสักอีกสักสามรอบแล้วก็ให้ใช้เป็นโคกุพัด
ครับ ครับ
เนาะเป็นโคกุพัดเลยเพราะว่าอ่าพันธุ์อ้อยเรามีอ่าผลเรื่องของโรคนะมันมาอยู่มันก็ทำให้อ่ามีภูมิต้านทานมากขึ้นเดี๋ยวฝนฝนมามันก็จะก้าวกระโดดนะก้าวกระโดดแล้วก็เดี๋ยวเราหลังจากเราเสร็จภารกิจแล้วแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ปีหน้านะครับปีหน้าเราค่อยมาดูเรื่องของการบำรุงต่อกันเนาะ
ครับ
อันไหนที่มันเป็นอ่าไวรัสอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยแต่งต่อชั่วโมงหน้าอีกทีนึงไม่ไม่ยากเพราะว่าเดี๋ยวส่วนผมอะผมเข้ามาลงหน้างานผมรู้ว่าตอนนี้อ้อยมันเป็นปัญหาเรื่องของอ่าไวรัสโรคโรคโรคนี้กำลังเยอะเราก็
ใช่ครับ ครับ
จะ เพิ่มสูตรนะเพิ่มสูตรทำให้ปุ๋ยให้อาหารเนี่ยสามารถ ช่วยเรื่องของโรคนะแล้วก็ทนต่อการกัดกินของแมลงให้มากขึ้นเพราะว่าทำไมปุ๋ยผู้จัดการเปลี่ยนเร็วจังเพราะว่าเราทำเองเนาะ
ครับ
ขอผู้การยืนได้ไหมคะยืนยืน
ทำเองเราสร้างเอง แล้วที่สำคัญพี่น้อง
ออกมาก็
เราอะลงมาลงมาในส่วนของอ่าแปลงเองเราจึงรู้ปัญหา
แปลง
เพราะว่าเราได้ความคิด อ่าทัศนคติที่ว่างานสำคัญต้องให้คนที่สำคัญทำ
ครับ
นะงานวิจัยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ดูถูกเอก ประสบการณ์ความรู้เขายังไม่ถึงแต่พอผมมาปุ๊บประสบการณ์ความรู้ผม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 ถึงผมเลยมันขาดอะไรเพิ่มตรงไหนมันง่ายผมก็เลย
ครับ
ไปให้ฝ่ายวิจัยเฮ้ยคุณวิจัยตรงนี้เพิ่มเพิ่มขึ้นเนาะผมต้องการอย่างนี้อย่างนี้มันก็แป๊บเดียวนะปัญหาที่มันเร็วก็คือปัญหาที่ถูกแก้ไขนะผมไม่ได้กลัวปัญหานะผมชอบปัญหาเพราะถ้าเราสามารถเรียนรู้จากปัญหาน่ะเราจะโตอย่างก้าวกระโดดแต่ใครก็แล้วแต่ที่เกิดมาบนโลกนี้กลัวปัญหาวันหนึ่งปัญหามันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและพี่น้องก็จะไป นอนจมตายกับปัญหานี่ปัญหาเป็นอย่างนี้ปัญหามีทั้งดีและไม่ดีถ้าเรามองปัญหาเป็นเพื่อนร่วมคิด อ่าเป็นมิตร ร่วมทำงาน มันก็สนุกแต่ถ้าใครกลัวปัญหาปัญหามันจะเป็นปัญหาร้าย
ครับ
อืม
โอเคค่ะ
โอ้โห
ก็ถ้าสำหรับ
สวยสวยสวยนะ
พี่น้องที่มีคำถาม
ผมว่าวันนี้นะผมก็พูดคุยเสียงดังได้อะ อ้อยห้าเดือน
ครับ
ห้าวัน
ห้าวันล้มแล้ว
ใช่
โอ้ยเอา
อันนี้ยังไม่ได้โดนฝนนะครับ
ยังนะพี่น้องนะไปคิดเอาพี่น้องนะถ้าแสดงทำไมมันถึงล้ม ก็มันจะสามเมตรอยู่แล้วอะ ชั่วโมงนี้นะ พูดไปไม่มีใครเชื่อแล้วกันนะ
ครับ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืมห้าเดือนล้มแล้ว
ก็สำหรับพี่น้องที่มีข้อคำถามเกี่ยวกับการปลูกอ้อยสามารถโทรเข้ามาปรึกษาผู้จัดการมันได้ค่ะขอเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเจ็ดสองห้าศูนย์หนึ่งสองอ่ะ
โอเคค่ะเบอร์โทรผู้การนะคะ
อืมเข้าตาล็อก วันนี้เอาแค่นี้นะครับ
ครับ
ก็ดีใจกับพี่วิน
วันนี้ก็มาอัปเดตนะ
กับพี่ปนันด้วยนะสู้ๆต่อไปพี่ทั้งสองผมเป็นกำลังใจให้ผมรู้ว่าเวลาของพวกพี่ทั้งสองเนี่ยค่อนข้างจะลำบากช่วงนี้นะ
อัปเดต ครับ ครับ
ตั้งใจพี่แล้วก็สู้กับความยากลำบากนี้ต่อไปแล้วก็ผมว่าอีกไม่นานก็น่าจะผ่านพ้นละผมเชื่ออย่างนั้นเดี๋ยวก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาใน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 ชีวิตพี่ทั้งสองสู้ๆครับพี่น้องนะเอาและพี่น้องด้วยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ความสูงเท่าไหร่นะคะผู้การ
สองเมตร
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบถึงสองเมตรแปดสิบ
โอ
ครับนะ
้
ข้างในไม่ถึงสามเมตร
ที่ว่าเราเข้าไปวัดกันใช่ไหมคะ
ข้างนอกเนี่ย ใช่ข้างนอกเนี่ยขนาดนี้นะข้างในยาวกว่านี้
อันนี้คือขอนแก่นสามค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
โอ้
อืม
นะคะเดี๋ยวขอถอยให้พี่น้องได้เห็นความสูงนะคะผู้การนี่สูงเท่าไหร่นะคะ
ร้อยหกสิบแปด
โอ้โห นี่นะ อืมไม่ธรรมดานะคะ
ครับ
โอเค
ผู้การไม่ค่อยสูงครับใจสูงอย่างเดียว
<laughs>
เออเรา
อุ้ย
โอ้
อะไรคะ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรัดรัดนี่กันนะครับ
อืมอืม
ไปไปไป
ปึ๊บ โอเค
อืม